เปิดตัวแพลตฟอร์มตัวใหม่ Give More For All เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแพลตฟอร์มตัวใหม่ Give More For All ภายใต้แนวคิดให้มากกว่าสำหรับคุณ โดยงานนี้ ดร.ณัฐพัชระ อำพันยุทธ ประธานผู้ก่อตั้ง และคุณกัญญณัฐ รัศมีโชติ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท New Horizon Global Network จำกัด ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Give More Application อย่างเป็นทางการ โดยเชิญสื่อมวลชนจากสำนักต่างๆ มาทำข่าว และสมาชิกร่วมธุรกิจมาร่วมกันอย่างคึกคัก ณ โรงแรมแกรนด์ลอว์ บูติคโฮเทล ถนนศรีนครินทร์ ดร.ณัฐพัฒน์ อำพันยุทธ ประธานผู้ก่อตั้ง กล่าวถึงแนวคิดการเปิดตัวแพลตฟอร์ม Give More ว่าต้องการให้ Give More เป็น New Community ด้วยการขยายออกไปพลังงานโซเชียลแห่งการเกื้อกูลกันและกันโดยได้สร้างแพลตฟอร์มทางธุรกิจเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เข้าไปในเรื่องของวิสัยทัศน์ของดร. ณัฐพัฒน์อำพันยุทธที่เป็นผู้ก่อตั้ง GiveMore ขึ้นมาในเรื่องของ
โดยยึดหลักเศรษฐกิจแบ่งปัน การให้ที่มากกว่าและให้ก่อนเสมอ จึงมีคำว่า Give More เพื่อตระหนักในคุณค่าและตัวตนของสังคมและการเริ่มต้นทุกอย่างการให้ และสนับสนุนซึ่งกันและกันทุกภาคส่วนทำให้เกิดธุรกิจเกิดสังคม เกิดการกระจายรายได้ในกลุ่ม Give More Community ค่อยๆ ขยายกว้างออกไปเรื่อยๆ เมื่อโลกเกิดการเปลี่ยนแปลง Social Disruption สังคมได้เปลี่ยนการสื่อสารทางเทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และในวันนี้ยังคงเดินทางมาสู่ยุคของโควิด Disruption ทุกอย่างถูกชะงักภาวะโลกต้องเผชิญกับโรคระบาดทั้งโลก ส่งผลกระทบในวงกว้าง ผู้คนตกงาน ขาดแคลนรายได้ ผู้ประกอบการขาดทุน และปิดตัวลงเรื่อยๆ เศรษฐกิจทั่วโลกเข้าสู่ภาวะตกต่ำทำให้พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปเรียกว่า New Normal ปัจจุบันพบว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคไม่ค่อยออกจากบ้านและจะหันมาซื้อขายสินค้าและบริการผ่านออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นแพลตฟอร์มของ Give More จึงเข้ามาเสริมและตอบโจทย์ความต้องการ โดยร่วมด้วยช่วยกันในการส่งพลังที่เข้มแข็งของสังคมให้กันและกันประธานผู้ก่อตั้งกล่าว
จุดเด่นของ Give More นะครับ เราจะเป็นแพลตฟอร์มที่ง่ายในการใช้งาน และง่ายในการทำความเข้าใจ เพื่อให้ทุกๆคนสามารถที่จะใช้งานแพลตฟอร์มนี้ได้อย่างง่ายดาย เราได้มีการวิจัยและก็ออกแบบในรูปแบบของแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันให้สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็ว และก็ไม่มีการติดขัด ไม่มีการสะดุด สามารถใช้ร่วมกับ mobile application หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ส่วน สามารถนำผนวกกันได้ครับ แล้วก็ใช้ใน iOS แล้วก็ Android ที่เป็นระบบปฏิบัติการหลักในมือถือที่คนไทยใช้กันทั่วไปได้ด้วยเช่นกันครับ ธุรกิจแพลตฟอร์ม Give More ของพวกเราเป็นของคนไทย 100% ตั้งขึ้นภายใต้สิ่งที่เราเรียกกันว่าสังคมเศรษฐกิจแห่งการแบ่งปัน ในที่นี้ครับจะมีผู้บริโภคนะครับ จะมีผู้ผลิตหรือ ในลักษณะของคนที่จะ ร่วมนำในเรื่องบริการเข้ามาร่วม และในขณะเดียวกันเราได้ผูกโยงในเรื่องของ Network Marketing นะครับให้กับผู้ที่มีความสนใจหรือผู้ที่รักและชอบในระบบ Network Marketing เรานำสามส่วนนี้มาประสานกัน และใส่ลงไปในระบบแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันให้กับคนไทยทุกๆคนได้มีการใช้งานครับ เราได้มีการทำวิจัยและมั่นใจว่าคนที่เข้ามาใช้งานจะสามารถทำความเข้าใจเรียนรู้ แล้วก็ได้รับประโยชน์สูงสุดจากแอปพลิเคชันนี้ได้อย่างรวดเร็วครับ